Altis โฉม All New เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นกิโลนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนัง two-tone นะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางมาพร้อมกับแอร์หลังให้อีกด้วยนะคะ ใครมองหา Altis โฉม All New เลขไมล์หลักหมื่นคันนี้ห้ามพลาดนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรายละเอียดให้จบคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงมีรถสวยๆมาแนะนำให้กับพี่ๆได้ดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ เป็นรถที่ขายปีขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาให้ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ใครมองหารถที่ขายดีแล้วก็มีสต็อกเยอะที่สุดแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาให้นะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ผ่อน เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้นะคะ แล้วก็รอบตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Toyota ทะเบียนเลยนะคะ สองสองเจ็ดหนึ่ง ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวโฉม All New มาให้คือโฉมปัจจุบันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นยางปีใหม่ไปใช้งานแน่นอนนะคะ แม็กตัวนี้แม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กขอบ สิบหก นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของตัวยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้ยางปีใหม่เลยนะคะ คุณลูกค้าตัวยางนะคะ ถ้าเสื่อมสภาพหรือแตกลายงานนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนในส่วนของตัวยางให้กับคุณลูกค้าได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ให้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะ ตัวนี้ของเขาจะได้แบบเป็นแบบโครเมียมแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของภายในนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันเลยนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทากระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ มีตัวสัญญาณการขโมยมาพร้อมกับกระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ต นะคะ สีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ใส่เครื่องเล่น ซี ดี แอร์ ออโต้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนัง two-tone นะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าโครงสร้างนะคะ คานรถเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นจัดเต็มให้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ประมาณแป๊บนึงนะคะ นี่ เจ็ดหมื่นหกพันนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับใส่เครื่องเล่น ซี ดี นะคะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้มาให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ตัวนี้เขาของเขาจะได้เป็นเบรกเบรกมือนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติ นะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธให้กับคุณลูกค้าได้อีกด้วย มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบเลย แล้วก็มีระบบกันลื่นมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตรงพวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีพื้นที่กว้างขวาง นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายได้เป็นเบาะหนังทูโทนมาให้นะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังให้อีกด้วยพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะคะสำหรับคันนี้นะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวคานหรือตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ครบเลยนะคะ ตัวล็อกเบรกจะอยู่ฝั่งนี้ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางด้านหลังกันบ้าง ยางด้านหลังได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้พร้อมเลย นะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ไปใช้งานเลย ให้กับคุณลูกค้านะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้นะคะ แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม กระจกไร้ฝ้านะคะ แล้วก็กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าที่เก็บสัมภาระสามารถวางสินค้าได้ต่างๆ นานาได้หมดเลยนะคะ อุปกรณ์ครบเครื่องพร้อมใช้งานนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ นะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตในส่วนของ อ่า ด้านล่างของเขามีซีลก้านมะพร้าว นะคะ คุณลูกค้าให้เห็นกันชัดๆกันเลยทีเดียว นะคะสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจนะคะ ตัวรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์แล้วก็มีสต็อกให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ในส่วนนี้นะมีสต็อกให้เลือกเยอะมากนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ในส่วนของยาง ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบหก นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้พร้อมเลยนะคะ มือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้อีกด้วย ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ พื้นที่กว้างขวางพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวมาพร้อมกับแอร์หลังมาให้นะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาพร้อมกับ ตัวล็อกเด็กรอยเม็ดอาร์ตซีลต่างๆนะคะ แต่ตัวเนี้ยภายในเขาจะตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะ ให้เข้ากับตัวสปอร์ตกับ ตัวรถให้ได้มากที่สุดนะ ในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะคะ คู่มือต่างๆ สำเนารถต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆนะคะ แผ่นเพจจะติดอยู่ตรงด้านข้างนะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เช็คเลขตัวเครื่องเลขตัวถังให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็มีสต็อกให้เลือกเยอะที่สุดนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่น นะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ ตามมาเลยจ้า มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จาก ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะ จุดแต้มสีซีลต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง พันหก ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นกันร้อนรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีก สามสิบ วัน ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการเช็คแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะ คุณลูกค้ารับประกันในส่วนของเรื่องโครงสร้างตัวรถ แล้วก็มีในส่วนของการตรวจรถให้อีกด้วยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ยอดนิยมสต็อกเยอะที่สุดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G นะคะ ปี สองพั สิบเก้า นะคะ ได้เป็นตัว Minor Change มาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้าโฉม All New มาให้อีกด้วยนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่น เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ไม่ค้ำไม่รั่วเครดิตดีเราจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษกันไปอีก สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามี สอง สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ